ครับ วันนี้เราจะมาดู สั่งมาจาก Shopee นะครับ เป็น Magnet Wireless น่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เป็นแม่เหล็กดูดกับ iPhone ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับ ใช้กรรไกรตัดแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ เราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ อย่างนี้เลย ใช้ยังไงวะ เปิด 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 เปิดตรงไหน เปิดตรงนี้ มีล็อกแล้วก็เปิด เตรน แล้วก็ปิด อันนี้น่าจะเป็นใส่บัตร เป็นพลาสติก เป็นยางนะครับ เป็นยางใส่บัตร